สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่สอง เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ สามสิบเอ็ด แห่งอาณาจักรอยุธยา และเป็นพระองค์ที่สี่ในราชวงศ์บ้านพลูหลวง ครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยหนึ่ง เรียกกันอย่างสามัญชนว่า ขุนหลวงบรมโกศ หรือพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ สมัยของพระองค์เป็นยุครุ่งเรืองยุคสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา ก่อนที่อาณาจักรอยุธยาจะล่มสลายหลังจากพระองค์เสด็จสวรรคตได้ เก้า ปี ยี่สิบห้า ปีในรัชสมัยของพระองค์มีความสำคัญคือ เป็นยุคสงบสุขยุคสุดท้ายของอยุธยา เป็นยุคที่งานวรรณกรรมศิลปกรรมเฟื่องฟู สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในอยุธยาในปัจจุบัน ส่วนใหญ่มีอายุย้อนไปถึงสมัยที่สมเด็จพระเจ้าบรมโกศบูรณะปฏิสังขรณ์วัดในอยุธยาครั้งใหญ่ เราไปฟังพระราชประวัติกันนะคะ ก่อนครองราชย์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าพร คำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม ระบุพระนามว่าเจ้าฟ้าอาภรณ์ เสด็จพระราชสมภพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี หรือพระเจ้าเสือ มีพระเชษฐาคือเจ้าฟ้าเพชร พระองค์ได้รับการสถาปนาเป็นพระบัณฑูรน้อยในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี และเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในรัชสมัยสมเด็จพระสันเพชรที่เก้า หรือพระเจ้าท้ายสระ ภายหลังการเสด็จสวรรคตของพระเจ้าท้ายสระ ได้เกิดการสู้รบกันระหว่างพระองค์กับเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศ อันเนื่องมาจากพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในขณะนั้น ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะขึ้นของราชสมบัติสืบต่อพระเชษฐาอย่างถูกต้อง แต่เมื่อพระเจ้าท้ายสระใกล้สวรรคต กลับตัดสินพระทัย ยกราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้านเรนทร พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของพระองค์ แต่เจ้าฟ้านเรนทรไม่รับราชสมบัติ เพราะเห็นว่ามีกรมพระราชวังบวร ซึ่งสมควรได้รับราชสมบัติมากกว่า พระเจ้าท้ายสระจึงยกราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้าอภัย ซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์รอง เป็นเหตุให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงราชบัลลังก์จนกลายเป็นสงครามกลางเมือง กินระยะเวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี คำให้การชาวกรุงเก่าระบุว่า ภายหลังเหตุการณ์สงบแล้ว กรมพระราชวังบวรสถานมงคลได้ขึ้นของราชสมบัติ เฉลิมพระนามว่าพระมหาธรรมราชา และสำเร็จโทษเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศ หลังจากเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศสิ้นพระชนม์ พระองค์เจ้าแก้วซึ่งเสด็จหนีตามเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศไปด้วยนั้น ทรงเป็นฝ่ายเดียวกับเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศ หลังจากพระองค์ถูกจับได้ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลมีรับสั่งให้จำไว้ แล้วทรงคิดกลอุบายกับขุนชำนาญชาญณรงค์ ภายหลังจากขึ้นของราชสมบัติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงพระโทมนัส แค้นพระทัยสมเด็จพระเชษฐาธิราชเจ้า ตรัสว่าจะไม่เผาพระบรมศพสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระ แต่จะให้ทิ้งน้ำเสีย พญาราชนายกว่าที่กลาโหมจึงกราบทูลเล้าลมอ้อนวอนพระองค์อยู่หลายครั้ง จนพระองค์ทรงยอมพระทัย และทรงมีพระกรุณาดำรัสสั่ง ให้ตั้งพระเมรุมาตรขนาดน้อย คือห้าวาสองศอก ให้ชักพระบรมศพออกถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระตามโบราณราชประเพณี กบฏจีนนายก่าย พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กบฏจีนนายก่ายหรือจีนนายไก๊ สืบเนื่องจากก่อนที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจะเสด็จขึ้นครองราชย์ ได้มีการประหารชีวิตขุนนางและเจ้านายที่เข้ากับฝ่ายเจ้าฟ้าอภัย ครองนายก่ายกลุ่มหนึ่งได้รวมพรรคพวกกันรวมประมาณสามร้อยคนเศษ สมคบคิดบุกเข้าปล้นพระราชวังหลวง ในระหว่างที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จประพาสล้อมช้างณเมืองลพบุรี แต่ปล้นไม่สำเร็จจึงหนีไป ข่าวกบฏรั่วไหลไปอย่างพญาเพชรพิชัย จางวางกรมล้อมพระราชวังหลวงเป็นผู้รักษากรุง กับขุนนางจำนวนหนึ่ง พญาเพชรพิชัยจึงได้นำกำลังเข้าปราบพวกกบฏ บ้างถูกฆ่า บ้างแตกพ่ายหนีไป พญาเพชรพิชัยส่งเรือเร็วไปอย่างเมืองลพบุรี กราบบังคมทูลรายงานข่าวกบฏให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบ ครั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จกลับมาอย่างกรุงศรีอยุธยา โปรดให้ติดตามจับตัวกบฏได้จำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน ไต่สวนมูลคดีแล้วจึงประหารชีวิตพวกหัวหน้ากบฏ สี่สิบ คน ที่เหลือโปรดให้ลงพระราชอาญา เฆี่ยนโบยตามโทษานุโทษแล้วปล่อยตัว เหตุการณ์กบฏในครั้งนี้ทำให้ชาวจีนในกรุงศรีอยุธยาถูกจับตามองและเป็นที่รังเกียจของชาวกรุงศรีอยุธยาไปนานพอสมควร